ตอนนี้อยู่ที่ใจกลางเมืองฮ่องกงแล้วกำลังเดินหาทางแลกคริปโตเคอเรนซีอยู่ ซึ่งตอนแรกนะก็เคยคิดว่าแบบเออถ้ามันไม่มีเน็ตเนี่ยคริปโตเคอเรนซีจะมีประโยชน์หรือเปล่าโอ้ตอนนี้เจอของแท้เลยก็คือตอนนี้ยังหายังไม่ได้มีซิมการ์ดใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้เนาะก็เลยรู้สึกว่า พอเราไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องแบบใช้ Wi-Fi หรืออะไรของคนอื่นแทนเพื่อที่จะ exchange เงินจากคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินฮ่องกงดอลลาร์ตอนนี้เตรียมไว้ สองร้อยแปดสิบ ยู เอส ดี ที นะครับผมแต่เดี๋ยวคิดว่าจะลองไปใช้เป็นคริปโตเคอเรนซีดู โอเคบรรยากาศวุ่นวายมากเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันตอนนี้ Thank you. โอเคครับผมเพิ่งแลกคริปโตเคอเรนซีเสร็จ ตอนแรกใจจริงอะกะเข้าไปก็คือกูเอา ยู เอส ดี ที ซื้อ Bitcoin แล้วก็ Lightning Network เลยจะได้รวดเร็วสมใจ แต่ว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยไม่รับ Bitcoin เพราะว่าราคามันเหวี่ยงเกินไปเขาอยากได้เป็น ยู เอส ดี ที แทนเราก็โอเค เราแลกมา หมื่น บาท เท่ากับเอ่อสองร้อยแปดสิบ ยู เอส ดี ที ก็เพิ่งแลกมา อันนี้ก็คือเงินฮ่องกงดอลลาร์ที่ worth มีมูลค่าทั้งหมดเอ่อสองร้อยแปดสิบ ยู เอส ดี ที นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอาเงินเนี้ยไปกินไปกินไปเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นคาสิโนกัน เดี๋ยวจะเดินทางไปเล่นคาสิโนที่มาเก๊ากัน งบน่าจะประมาณ พันห้าร้อย หยวนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่จะหมดไหมหรือไม่ที่เก็บเงินจาก Right now, like half of the my my half casino trip is just done because of we just went to Venetian and the London uh, London Tower. Uh, my budget is two thousand, right? And then right now, like I lost one thousand already. And uh, but
I want one thousand.
so the next one is like we're gonna go to that building over there that look nice, and I'm gonna put one thousand into another casino, and then uh, my goal is like four thousand, and let's see like that I can double it.
<laughs> Yes, you can.
Like double it two times, and then
You can.
let's see how how I go home today. <laughs> Okay, let's go.
โอเคครับผมตอนนี้อยู่ที่ Parisian Hotel ครับผมคืออย่างที่เห็นบรรยากาศข้างหลังมีน้ำพุแล้วก็แบบตัวเพดานเนี่ยคือสวยมากๆก็มาทำไมเหรอก็คือเอ่อมาเอาอีก หนึ่งพัน หยวนเนี่ยมาลงทุนระยะสั้น <laughs> โอเค เดี๋ยวจะได้เงินคืน หนึ่งพัน ไป สี่พัน ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม After like long walking in the casino, we find I finally feel like shit. I saw like one uncle and I want to be the one who opened the card. So I
That's so stupid.
so I saw the uncle and I'm like, I'm gonna bet against him. But I got six. I got five.
He got sick.
He got he got six. And then I'm like, five. Fuck it. One thousand หยวนกูหมดเกลี้ยง สองพันหยวน หมด กลับละกลับละ ไม่เหลือละกูไม่เหลืออะไรแล้วกูกลับละ หุยเจียเลย มาช่างกงจั่วปะ Like the feeling is like I want to work, like you know like I feel like I yeah I love my work. I need to work.
Yeah, work harder so you can come to the casino with more money.
Yeah, work. Not in next year or next year, like <laughs> it's taking a while, you know like
At least we still have like one thousand with us.
yeah, at least you won one thousand yuan.
<laughs>
Okay, okay. No more video from now on. Like this is like gonna end up like miserable and we go back. Bye bye.
Bye.